สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ Stone วันนี้เราจะมาเล่นเกม พี เค เอ็กซ์ ดี กันอีกแล้วแล้วนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ถึง หนึ่งพันไลค์นะครับ
หนึ่งไลค์
ถ้าใครไม่กดถึงนะ ผมจะไม่ได้ไลฟ์สด อย่าไปลืมดู TikTok ผมด้วยล่ะ
เอาไว้นะบึก
ไฮไฮ
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ผมกำลังเล่นกับน้องแล้วก็พี่สาว ของผมนะครับ พี่ติ๊บชื่อพี่ติ๊บชื่อ M M I I Y Y นะครับ
แล้วหนูอ่ะ
ส่วนน้องผมก็ชื่อ S T O N E หรือแปลว่า Stone นั่นเนี่ยหรือหรือชื่อผมนั่นเองล่ะ ผมตั้งให้ เออ
น้ำตาลครับ เสียงนาฬิ
ไปโหลดดูชื่อผมก็ได้นะครับ ชื่อ S T O N E หรือ S T O N E หนึ่งเจ็ดสามหก ตอนนี้ไม่ชักช้าลีลาไปหาพี่ผมกันเลย พี่ผมเพิ่งเล่น แต่จริงๆพี่เขาเล่นตั้งนานแล้วล่ะ แล้วก็มา
ฉันเจอ
ดักอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้
ฉันเจอพี่แล้ว พี่ต่อพี่ต่อหนูเจอพี่ต่อแล้วอ่ะ นี่หวัดดี
พี่ติ๊บอยู่ไหน
หนูเจอแล้ว
พี่ติ๊บอยู่ในบ้านเหรอ
เออ เอาอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวแล้วตาอยู่ไหนอะตาอ้าวอ้าวแล้วพี่ติ๊บอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
หอยทอดเหรอ
หนูอยู่นี่
ก็เห็นแล้วไง
แล้วพี่ติ๊บอ่ะ
พี่ติ๊บอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
หนูกินหรือเปล่า
พี่ติ๊บอยู่ไหนอะ อ้าวพี่ติ๊บพี่ติ๊บหาย
ถามหนูแล้วใช่ป่ะว่าหนูไม่กิน
พี่ติ๊บอยู่ไหนอะ
หนูแต่หนูจะกินหรือเปล่า
ก็สงสัยว่า
แม่บอกว่าซื้อมะเขือหนึ่งกล่อง อืมเพราะว่าหนูก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดอ่ะคือถามหนูไปถามอะไม่กินแต่พอมีอ่ะกิน
เจอพี่ติ๊บแล้ว
กินโลด
เฮ้ยก็เจอพี่ติ๊บเหมือนกันมันขึ้นไปข้างบนไม่ได้อ่ะ
เออก็ ก็ถึงได้ซื้อเผื่อนี่ไง
ก็ใช้น้ำยากระโดดสูง
หนึ่งเจ็ดสามหกเจ็ด
super jump อะ super jump อะ น้ำยา super jump
จะดูหนัง
อ้าว
เป็นเพื่อนกับพี่เอ้าเฮ้ย พี่ติ๊บหาย พี่ติ๊บอืม
ก็พี่ติ๊บไม่เล่นแล้ว
อ๋อเหรอ
ตอนนี้นะครับ พี่ผมออกต่อหน้าต่อตาผมเลย
แล้วน้องผมยังไม่ออกนะครับ
ตาอย่าพูดดิ เออถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ย
วันดีจุ๊บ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 
ตอนนี้นะครับ วันนี้เราจะไปวันนี้ แล้วก็มาถ่ายคลิปแบบ ไม่ไม่ให้สารอะไรเลย
โอ้หมาอยาก
ตอนนี้เราจะมา ลานะครับดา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 โอ้ยใครตกวะน่ะ
หนูไง
อ๋อผีผีผีเออเข้าใจทุกคนผีผีหลอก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 
หนูไง เป็นเบา
หมามั้ย
เป็นหมาเบา
ทุกคน ทุกคนที่ผมยังไม่ดันเลยมีคนผู้ติดตามแค่หนึ่งคนต่อ
เบน เอ้ย
ต่อต่อล้านคลิปอะคือไงหนึ่งหนึ่งคนต่อล้านคลิปอะ แต่ผมยังไม่ได้ลงคลิปแบบบ่อยขนาดนั้นนะครับผมแบบลงวันละครั้งวันละครั้งวันละครับ
ดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะแบบลงตอน สองทุ่มเหมือนเดิมนะครับสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มเหมือนเดิมนะสองทุ่มครึ่งวู้
ลงคลิปเหรอ
เออลงคลิปไงแต่
อ้าวพี่โตนมันได้ยินเสียง
อะไร
สวัสดีครับกำลังชอบคนไหมหนึ่งครับ
เดี๋ยวตบหน้าเตกเลยนี่
จะทุบหน้าแตกเลยนี่
พี่ไม่เล่นด้วยนะตา
เออก็ได้ก็ได้
อันนี้สุราแอนอินไอ
อาปีเสีย
ทุกคนครับผมมีวิธี
ผมมีวิธีนะครับทุกคน
ทุกคน
ทุกค
ผม
น
พี่ไม่เล่นด้วย
เออก็ได้ก็ได้ไม่พูดแล้ว
ทุกคนครับเมื่อตอนนั้นอ่ะผมเห็นแบบของอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ มีของอยู่ตรงนั้นแล้วผมก็เก็บ อืมสมบัติจากข้างบนครับ
เป็นความแก้แค้นของหนูนี่แหละ
อ้าวมาดิไม่เล่นด้วย
มาดิมาต่อสู้กันเถอะ
พี่เล่นกับตา
หรือก็ได้ พี่ต้นอยู่ไหนแล้วเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ย
พี่ตีไม่เอาสัตว์เลี้ยงเหรอ
เออไม่เอาสัตว์เลี้ยงเหรอ
เออไม่อยากได้สัตว์เลี้ยงเหรอ
ใช่จะได้หมาเหมือนหนูไง อยากได้หมาเหมือนหนูไง
บางทีพี่ติ๊บเขาก็ได้แบบสัตว์อื่นบ้างนะขอให้พี่ติ๊บ ขอให้ได้ขอให้พี่ติ๊บได้สัตว์อื่นนอกจากหมากับแมวเถิด
หนูจะให้พี่ติ๊บเอาหมา
โอเคนะพี่ไม่เล่นด้วยละ
หนูรู้เลยว่าพี่ติ๊บต้องได้หมา
พี่ว่าพี่ติ๊บไม่ได้หมา
เอ้าไม่เชื่อก็ลองดูรอดู
โอ้
รอดู
ถ้าพี่ติ๊บได้หมา ป้าต้องเป็นทาสพี่หนึ่งวัน
เออ
<laughs>
ถ้าพี่ติ๊บได้หมาพี่ตอนก็ต้องเป็นทาสหนูหนึ่งวัน ถ้าเรา
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า นี่มันขึ้นง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยว วันนี้ผม เอ่อยังไม่จบเพียงเท่านี้กันดีกว่า เดี๋ยวเราต้องไปเล่นกันต่ออีกวิว วันนี้นะครับเราจะไปรีวิวบ้านของกันอีกแล้ว มันอัปเดตอะทุกคนจะให้ทำไงได้
อ้วนตาแม่
แอนต้ามุนอุลตร้าแมนวัด is that เออเจ้ากระโดดอย่างสูง
ตามูน
อุลตร้าแมน
แอนตามูน อู
แอนตามูน คุณตู้แมน เคยรู้จักว่าแอนตามูนคุณตู้แมน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ค่อยชื่อ Stone เด้อ เข้าใจค่อยบ่ โอ้ยบักนี่บ่เข้าใจ ห่วย ไผฟังอีสานหูห่วง ไปให้เด้อเด้อค่อยฟังบ่หูห่วง
เขาเป็นปอบเหรอ
ทุกคนผม ผมจะรีวิวทุกคนว่า มันในเกม พี เค เอ็กซ์ ดี เนี่ย มันมีแบบกล่องอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม มันมีกล่องของขวัญอยู่ตรงมันมีกล่องสุ่มอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ อยู่บนเครื่องบินด้วยนะแต่ผมเก็บไปหมดแล้วอะ
ใครบอกว่าผมไม่อยู่อะครับ เฮ้ย จีบสาวด้วยดูหนูเอาสาวคนที่พี่ตอนจีบ
พาย อะไร
สาวคนนี้ไงอยากจีบ
ทุกคนครับ ดูดูดูไอ้นี่เจ้าชู้ไอ้นี่มีแฟนอย่างเยอะ วู้ วู้
ไม่มีแฟน
ตาบาบอตาบาบอ
เออไม่มีแฟน พี่ตอนพี่ตอนเก็บสัตว์เลี้ยงไว้ใช่ไหม
อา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 
พี่ตอนหนูไม่ได้ตัวอะไรสักทีอ่ะ หนูได้แต่หมา
ต่อไปผมสด
รูปรูปเราเราแบบ
สดอีหลีสดลาย
เราเป็นโจรเราคนหล่อเราคนเก่ง เราคนหล่อ เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ขับจูบหนู เขามาจาก เขาชื่อโจลีน จออีนอจินไม่โทจีน จีน
ทุกคนเคยฟังฟังฟังน้องผมออกนะครับบอกผมทีน้องผมมันพูดอะไร
หุบปากหุบปากเลยพี่ครับ ทุกคนครับพี่ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ
เฮ้ยพี่ไม่เล่นเลยนะ
เออก็ได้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  ก็ได้
ทุกคนครับ
ก็ได้ ก็ได้
โอเคไม่ไม่เล่นด้วยละ
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ครั้งเดียวอีกครั้งเดียวพี่ต้นให้
อันนี้เลเวลแรกเลเวลสองเลเวลสาม
นะครับผม อุ้ยน้องหมาผมตายพี่ต้นน้องหมา หมาหนูหาย
ไม่กล้าเก็บเลย
ไม่ได้เก็บ
ไม่เล่นน้ำลาย ไม่น้ำลาย หยุดเล่นน้ำลาย เบื่อ เลอะ เอออย่าทำอย่าทำอย่าทำ
แต่วิจารที่บ้านเฮาในแก่ของเราในก็ไม่เปิดเช่นวัน ทุกคนครับ อันนี้เราสามารถแบบ โยโย่ข้างบนได้ โยโย่ อันนี้ไม่ใช่โยโย่นะครับ ผมชอบท่านี้มากที่สุด
อุ้ยผมเจอ
ติ๊กเบ้เบ้โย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 ติ๊กเบ้เบ้โย ประยุทธ์ด้วย
ประยุทธ์ด้วย
วู้วู้วู้ วู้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  ทุกคนครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วยนะครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยอยากได้ชุดนี้พอดีบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม